สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูช่างโก๊ะทำชั้นวางของครับ ตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเศษไม้ครับกำลังมาแรงครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ใส่ไม้กวาดครับ แล้วก็ชั้นวางของครับ สำหรับชั้นวางของตัวนี้พิเศษขึ้นมานิดหนึ่งก็คือมีบานปิดเปิดให้ด้วยครับ นี่ครับขนาดจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนครับความลึกครับ ความกว้างก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนครับ ความสูงก็ประมาณ เก้าสิบ เซนครับเพื่อนๆ ด้านในมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ชั้นครับ รวมชั้นบนก็เป็น สี่ ชั้นครับ นี่ครับสวยงามครับ สอบถามได้ครับเพื่อน ราคาก็สอบถามได้ครับ แต่ยังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ขายส่งอย่างเดียวครับ ซื้อสามตัวขึ้นไปก็ให้ราคาส่งแล้วครับ มาซื้อกันได้ที่โรงงานครับ ยังไม่มีบริการส่งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับชั้นวางของครับ ทำจากเศษไม้ครับ ไม้สักทำอะไรก็สวยครับ นี่ครับ ใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยครับ อ่าเนี่ยด้านข้างครับ ความลึกก็ประมาณ สี่สิบ เซนครับ อ่าด้านหลังครับ นี่ครับไม้สักครับ จากเศษไม้ครับ ที่เห็นกันไกลๆนั่นก็คือช่างโก๊ะนะครับ คนทำครับ ขอบคุณที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี